อัปเดตข่าวสารอนิเมะกับช่อง Thasa g นะครับกับอนิเมะอย่างคาเฟ่นี้มีนางฟ้ามาเสิร์ฟก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่ซีซั่น1ได้จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กระแสตอบรับจากคนดูเนี่ยค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลยนะอนิเมะก็เลยประกาศซีซั่น2เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยกำหนดฉายภายในปี 2024 นี้นะครับก็เรียกได้ว่าเราก็ไม่ต้องรอลุ้นกันอีกแล้วนะภาคแรกยังไม่มีลิขสิทธิ์ซับในไทยนะครับก็มีแค่ซับอังกฤษที่เป็นทางการนะอนิเมะมาจากมังงะแนวโรแมนติกคอมเมดี้นะครับผลิตโดยสตูดิโอเรื่องย่อก็จะเริ่มจาก Kasukabe Hayato หนุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยโตเกียวได้กลับมาบ้านเกิดหลังคุณย่าเสียนะครับและเขาก็ได้พบกับ5สาวที่มาอาศัยอยู่ด้วยพวกเธอนั้นเป็นพนักงานของคาเฟ่ที่คุณย่าทำไว้นะครับซึ่งตอนแรกเนี่ย เขาเนี่ยตั้งใจที่จะทุบร้านทิ้งนะครับแต่เมื่อเข้าใจถึงว่าคุณย่าเนี่ยเปิดร้านมาเพื่ออะไรนะครับแล้วก็พวกสาวๆก็แบบคล้ายๆว่าแบบอยากให้เปิดร้านต่อไปฮายาโตะจึงเปิดร้านต่อไปและได้ใช้ชีวิตร่วมชายคาเดียวกับพวกเธอนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ใครก็อิจฉานะครับถ้าใครได้ไปดูเรื่องนี้นะผมยังอิจฉาพระเอกเลยมังงะมีลิขสิทธิ์ในไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยเป็นของบริษัทโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการอัปเดตข่าวสารอนิเมะสั้นๆหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราบ๊ายบายครับ